ดำเนินการตามระเบียบวาระการประชุมของ
สมเด็จพระมหาราชมังคลาดีมากๆนะครับ ที่ทางคม.เขาทำที่ห้วยกระเจ้าที่พระพุทธเมตตาประทานห้วงเวลา 30 เดือนทุกท่านทราบดีบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงนั้นอะไรขึ้นมาทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้บ้านเมืองมันตัวได้อะไรเงี้ย นั่นคือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นไม่ได้มันก็คือเรื่องเดียวกันนี่พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย <coughs> อื่นๆเนี่ยนั้นเนี่ยที่สมเด็จท่านพูดถึงเนี่ย เป็นแนวคิดที่ล้ำเลิศ และแล้วก็ศาสนาอื่นๆหลงจงแล้วคนนับถือศาสนา ภาพหนึ่งก็คือ หลักธรรมในตัวเขาเองขอประทานโทษพระคุณเจ้าผมมองเราก็ทึ่งอยู่ว่าขณะที่ความสามัคคีในชนชาติเดียวกันคุณก็ยังไม่เกิดนะการทิ้งขยะมี2ขยะ3ขยะ ท่านเข้าใจนะรีไซเคิลหลักศาสนา หลักรักษาศาสนาแล้วพอกลับมาปองดองสมานฉันท์ก็ต้องมาคิด